สวัสดีครับ สาระบันคลิปนะครับถึง ตอนนี้ยกเครื่องขึ้นรถแล้วนะครับ แต่ เนื่องจากฝาสูบเป็นการดัดแปลง แล้วก็มีการ reset cam ก็เอา cam ของฝาสูบรุ่นแรกนะครับ ถอดกลไกลดกำลังอัดออกนะครับซึ่งรุ่นที่2ไม่มีกลไกลดกำลังอัดนะครับ เนื่องจาก ฝาสูบ เสียหายอย่างที่บอกนะครับเสียหาย อยากจะลดคอร์สให้นะครับ ก็เลย จำเป็นต้องดัดแปลง อันนี้ เอาไว้ซ่อมทีหลังนะครับ ทีนี้มาจะมีแนะนำเทคนิคการ ใส่โซ่ราวลิ้นนะครับตอนนี้ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปแล้วนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ยางกิ้งโซ่ ยางกดโซ่พูดผิดอีกแล้ว ยางกิ้งโซ่อยู่ตรงนี้นะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยน ทีนี้ปัญหารถรุ่นนี้นะครับ เวลาตั้งวาล์วนะครับ เนื่องจากฝา ครอบล้อแม่เหล็กนะครับไม่มีรูให้หมุนล้อแม่เหล็กนะครับจะเข้าเกียร์3แล้วก็ใช้สเตอร์นะครับหมุนล้อหลัง ผ่านสเตอร์นะครับ ในทิศทางรถวิ่งนะครับหมุนล้อในทิศทางรถวิ่ง แล้วก็เปิดฝาดูการตั้งวาล์วแต่ทีนี้ สมมุติว่า เนี่ยครับ เรายังไม่ได้ปิดฝามันก็ง่ายใช่ไหมครับ เอาลิ่มชี้ไปในทิศทาง ด้านลูกสูบนะครับก็คือตอนนี้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ง่ายเลยนะครับยังไม่ล็อกน็อต ตับ ล้อแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคการใส่โซ่ราวลิ้นครับ ว่า ยังไงเดี๋ยววางกล้องก่อน ครับเมื่อมั่นใจว่า ลิ่มชี้ไปในทิศทางลูกสูบขึ้นสุดแล้วนะครับอันนี้ mark T mark F ปากกาขีดไว้นะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ พอปิดฝาแล้วก็จะมี ที่เปิดดู mark นะครับให้อย่างเดียว นะครับ เมื่อมั่นใจว่าลูกสูบขึ้นสุดแล้วนะครับต่อไปเราจะใส่ เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็ เทคนิคให้ง่ายที่สุดก็คือนะครับ จับโซ่ราวลิ้นให้ดึงให้สุดแบบนี้นะครับ ก็ ข้อสุดท้ายจะเป็น ข้อสุดท้ายนี้จะเป็นตำแหน่ง สูงสุดของเฟืองโซ่ราวลิ้นอันนี้รุ่นแรกนะครับ ก็จะมี วงกลมนะครับ เป็น mark ชี้ไปบนสุดนะครับ แล้วก็ mark เส้นนะครับ mark เส้นนี้นะครับ ให้มันได้ระนาบกับการ machine ฝาสูบนะครับ เพราะนั้นถ้าเราดึงโซ่ให้สุดแล้วนะครับ เราก็จะเจอข้อสุดท้ายที่อยู่บนสุด แล้วก็จัดให้มันเข้าให้มันตรงกับวงกลม ที่เฟืองโซ่ราวลิ้นซะก็คือวงกลมนี้นะครับ แล้วเราก็จะลูดง่าย ลูดหาตำแหน่งง่ายขึ้นนะครับ อาจจะหนีไปหนึ่งฟันนะครับ ก็ลูด หาง่ายว่าไงอย่างนั้นเถอะ เกิดปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ เอาใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้น mark ก็เส้นตรงก็อยู่ในระนาบ ของการ machine ฝาสูบนะครับ ลอง ริมชี้ไปในทิศทาง ด้านลูกสูบ ด้านฝาสูบนะครับ ก็คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับ อย่างนี้ mark ตรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องปิดฝาก็รู้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกค่ายนะครับ แล้วก็ทำจัด mark ตัวนี้ให้ตรงนะครับ ล็อกน็อตแล้วก็ ตั้งวาล์วนะครับ นี่นะครับ หลังจากล็อกน็อตแล้วก็ตั้งวาล์วได้เลย mark ตรงนะครับ mark ตรงทั้ง2จุดนะครับ วาล์ว ID ควรจะ ถ้าเป็นค่ามาตรฐานนะคุณต้องหา feeler gauge นะครับ แต่เราจะใช้ความรู้สึกนะครับในการตั้งความชำนาญนะครับ ก็ จะห่าง เคาะได้นิดเดียวนะครับมากกว่านี้ดังนะครับ โยกซ้ายขวาได้นะครับห่างประมาณ1ความหนาของแผ่นกระดาษ A4 นะครับ ไอเสียเยอะกว่าหน่อยนะครับ ประมาณ2แผ่น ความหนา2แผ่นกระดาษ A4 นะครับ ประมาณนี้ครับไม่หนีไปไหนไม่ไกลนะครับ มันดังก็ชิดเข้าไปอีกนะครับ เนื่องจาก ฝาครอบวาล์วเป็นแบบปิดนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับสตาร์ทเครื่องต้องถอดมาดูการ ฉีดน้ำมันเครื่องด้วยนะครับรุ่นนี้ ว่าน้ำมันเครื่องโดนปั๊มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถอดดูจบนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่ามัน ขึ้นมานะครับ คุณก็จะพะวงนะครับ พอตั้งได้แล้วก็ล็อกนะครับ เบอร์ 9นะครับประแจเบอร์ 9แต่ถ้าเป็นแบบ อยู่ๆมาตั้งนี้เขาทำยังไงครับ อยู่ๆมาตั้งนี้ การตั้งวาล์ว ทุกรุ่นทุกค่ายนะครับ ก็จะต้องตั้งในจังหวะอัดสุด จังหวะอัดนะครับไม่ใช่อัดสุด ตั้งในจังหวะอัด เครื่องยนต์4จังหวะมี4จังหวะก็คือจังหวะดูด ต่อด้วยจังหวะอัด จังหวะระเบิดนะครับแล้วก็จังหวะคายนะครับดูดอัดระเบิดคายนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ การตั้งวาล์วแบบ แบบ ไม่ได้เปิดแบบนี้นะครับแบบวาล์วมันห่างนะครับก็คือ เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์3นะครับ เข้าเกียร์3นะครับสมมุติว่ามีสเตอร์นะครับหมุนล้อหลังในทิศทาง รถวิ่งนะครับหมุนด้านนี้นะครับ เข้าเกียร์1มันจะหนักนะครับเกียร์2ก็หนักเกียร์3เราก็จะหมุนแล้วเปิดฝาวาล์วแบบนี้นะครับฝาครอบวาล์ว ให้สังเกต ID ยุบตัวนะครับนั่นคือจังหวะดูดนะครับ ดูดอัดระเบิดคายนะครับดูนะครับหมุนแล้วนะครับ นี่ดูด ID ยุบตัวลงไปก็คือดูดต่อไปเป็นจังหวะอัดนะครับ จังหวะอัดสุดเราก็เริ่มดู mark นะครับ ดู mark ที่ ล้อแม่เหล็กนะครับ โดยฝาครอบล้อแม่เหล็กนะครับ ที่มีขดลวดอยู่นี่นะครับ เขาจะมีรูเปิดให้ดูรูเดียวนะครับนอกนั้นไม่มีรูให้หมุนล้อแม่เหล็กนะครับ เปิดให้ดูนะครับ เมื่อ mark ตรงนะครับ mark ตัวนี้ตรงด้วยล้อแม่เหล็กตรงด้วยนะครับก็ตั้งวาล์วได้นะครับ คลิปนี้จะต่อเนื่องกับ ระบบไฟนะครับ ตอนนี้ จบแล้วนะครับล็อกล้อแม่เหล็กเลยหมดหน้าที่นะครับไม่ได้ดูลิ่มแล้วนะครับ กำลังจะปิดฝาครอบนะครับ ล็อกให้มั่นใจนะครับไม่ตอกนะครับ ประเกณฑ์ชำรุดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ ครับน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่ให้หมุนหาจังหวะอัดยากนะครับ แล้วนี่ mark ตรงแต่ว่ามันเป็นจังหวะคายนะครับ เห็นไหมครับก็ วาล์วจะห่าง ทั้งไอดีเสียมันไม่ใช่จังหวะอัดนะครับ ระวังนะครับแบบนี้ ดูดอัดระเบิดคายนะครับ หลังจากประกอบ ฝาครอบล้อแม่เหล็กเข้าไปแล้วนะครับขดลวดนะครับเรียบร้อยแล้วก็ต่อสายนะครับ pulse coil ก็จะมี นี่นะครับน้ำเงินเหลืองกับขาวเหลืองนะครับ2เส้นนะครับรุ่นนี้นะครับเวฟ110 ไอนะครับ ขดลวดมัดข้าวต้มมัดไฟนะครับ ก็ ขึ้นมาเส้นเดียวสีขาวไปไหนครับไปแผ่นชาร์จนะครับ นี่นะครับแผ่นชาร์จเดี๋ยวไปถ่ายด้านโน้นนะครับ สีน้ำเงินเหลือง pulse coil นะครับน้ำเงินเหลืองกับขาวเหลือง ไปไหนนะครับไปดูกันนะครับ เนี่ยครับดูหน้างานจะๆเลยนะครับนี่แผ่นชาร์จนะครับ ก็จะมี สายไฟออกมานะครับ รุ่นที่2นี้มี4เส้น 4เส้น 4หรือ5เส้นนะครับ มีอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูเอกสารดีกว่ามันไม่ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า pulse coil มันไปไหนครับเป็นทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็เป็น คอยกำหนดตำแหน่งนะครับก็จะมาที่ ECU อยู่ใต้ อยู่ในช่องนี้นะครับยางรัดไว้นะครับ ดูน้ำเงินเหลืองนี่มีไหมนะครับ นี่นะครับสีน้ำเงินเหลือง ก็จะมาที่ ECU นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยมานี่เลยนะครับเพื่อ เข้าไป เพราะว่ากล่อง CDI ก็อยู่ในนี้นะครับด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู Wiring Diagram นะครับกับเอกสารนะครับท่านจะเห็น ECU มีตั้งกี่สายเนี่ยอะไรไปไหนมาไหนยังไงนะครับคลิปนี้ ให้ดูในคลิปนี้ตอนนี้นะครับ ก็ไปดูเอกสารกันครับ นี่นะครับ แผนผังระบบ PGM FI Wave 110i นะครับเดี๋ยวผมค้างไว้ให้ดูนะครับ มันอาจจะตัวเล็กมันขยายดูเอานะครับ ค้างไว้สัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวช่วงที่ค้างก็อธิบายมันอาจจะเล็กไปนะครับ แหล่งไฟฟ้ามี2แหล่งนะครับ ที่จะมาใช้งานก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แหล่งหนึ่ง แล้วก็ นี่นะครับล้อแม่เหล็กเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาสีขาวมาเข้าแผ่นชาร์จนี่ครับแผ่นชาร์จมีสีขาว สีอะไรมั่งครับ สีขาว แดงเหลือง แดงเขียว ground นะครับเขียวเป็น ground นะครับ ขึ้นมาเส้นเดียวนะครับ แล้วก็แยกกันไปนะครับ ทีนี้สวิตช์กุญแจก็เคยรีวิวไปแล้วกุญแจหายทำยังไงเวฟ 110i นะครับ แหล่งจ่ายที่ออกไป จากแผ่นชาร์จนะครับ เข้าแผ่นชาร์จสีขาวใช่ไหมครับ ก็จะแปลงนะครับเป็น DC นะครับ ออกเป็น แดงเหลืองนะครับ จำสีนะครับแดงเหลือง ไป มามี3แยกนะครับ ผ่านฟิวส์ main นะครับ main ฟิวส์15 แอมป์ชาร์จลงแบตนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมล่ะนะครับก็มีแยกมานี่เลยนะครับมาผ่านฟิวส์ รองนะครับ10 แอมป์นะครับก่อนเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าแบตก็ไม่เสื่อมนะครับ regulator ก็ดีนะครับผลิตไฟออกมาดีมาสมทบกันนะครับ ส่วนเหลือก็ไปชาร์จแบตแล้วก็เอาไปใช้ด้วยนะครับก็เป็น2แหล่งจ่ายนะครับ เป็น แดงเหลืองนะครับแดงเหลืองผ่านฟิวส์เสร็จนะครับ ผ่านฟิวส์เสร็จเป็น ดำแดงนะครับออกจากฟิวส์นะครับเปลี่ยนสีนะครับเป็นดำแดงเข้าสวิตช์กุญแจ ออกเป็น ดำนะครับ ออกเป็นดำ ส่งไปไหนมั่งอันนั้นนะครับดำเป็นเมนนะครับ Honda ก็มีส่วนเดียวก็คือเอาไปเลี้ยงไฟ engine นะครับที่มันกระพริบนะครับ ลงกาวที่ ECU อันนี้คือ ECU ก็จะมีหมายเลขนะครับ เส้นแรกเป็นดำก่อนนะครับสวิตช์กุญแจเส้นที่2นะครับ ไม่ต้องไปชาร์จแบตเลยครับต่อตรงมาจาก regulator เลยนะครับแผ่นชาร์จเลยนะครับ ออกมาเป็นแดงนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจเปลี่ยนสีครับ เป็นดำน้ำเงินนะครับ ถ้าคุณต่อตรงคุณต่อสีแดงกับสีดำน้ำเงินนะครับ ไอ้ ดำแดงกับดำนี่เป็นไฟสัญญาณนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะไปเลี้ยงพวกแตรไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ ไฟ FI ไม่ต่อก็ได้นะครับเส้นนี้ไม่ต่อก็ได้ไฟ FI ไม่ใช้ก็เครื่องยนต์ติดนะครับ ดำน้ำเงินนะครับก็จะไปเลี้ยงระบบที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหัวฉีดนะครับ ไปเลี้ยงเซ็นเซอร์ต่างๆมีอะไรบ้างครับ ไปเลี้ยงปั๊มนะครับปั๊มติ๊ก นะครับ เห็นไหมครับออกแบบมาขดลวดเยอะนะครับ กรณีแบต มีปัญหาขดลวดนี่เพียงพอนะครับที่จะส่งไฟไป เลี้ยงระบบให้เครื่องยนต์ติดนะครับ เลี้ยงปั๊มติ๊กคอยหัวเทียน เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ CKP sensor ก็คือ pulser coil นะครับ น้ำเงินเหลืองกับขาวเหลืองเข้าช่อง 12 กับ 23 นะครับนี่ครับปลั๊กเป็นอย่างนี้ก็จะเรียง 1 2 3 เรียงช่องให้ดูว่าช่องไหนสีอะไรไปไหนยังไง ส่วนนี้มัน มีประโยชน์สำหรับผู้เชี่ยวชาญนะครับมี แฟนคลับ ท่านหนึ่งนะครับอยู่แถวสระแก้วนะครับเชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้นะครับสามารถแปลงรถ คาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีดได้นะครับมีนะครับ คอมเมนต์มาขอเอกสารตรงนี้เอานี้ให้กันทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ได้กันทุกคนนะครับ ค้างไว้นานเลยนะครับ เห็นไหมครับก็มีสีสายด้วยBR brown BL black Y yellow BU blue นะครับ G green R red นะครับ W white O orange LG นะครับ LG light green นะครับ light green สีอะไรครับ P Pink GR Gray นะครับสีสายไฟที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณซูมดูแล้วกันนะครับหยุดแล้วก็ซูมดู ประมาณนี้ครับ สำหรับ เจาะเวฟ110i part 6นะครับ part 5และ part 6นะครับเดี๋ยวค่อยๆต่อไปที่เหลือไม่มีอะไรครับ ไฟสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราถ้ามีปัญหาก็จะลง เกี่ยวกับ ไฟออกหัวเทียนไม่ออกหัวเทียนมันเกิดจากอะไรอะไรพวกนี้นะครับเป็น part ต่อไปสำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ